เอาสบายดีเด้อพี่น้อง FC สุขุสุคนตัวนี้ก็มาพบกับจารแม็กมะณี Channel เนาะตัวนี้กำลังกินข้าวเที่ยงพี่น้องมามัดข้าวอยู่ตรงไหนตรงหน้านี่พี่น้อง กินข้าวกินน้ำกันเด้อพี่น้อง FC เด้อสุขุสุคนเอาจวดน้ำกันพี่น้อง สบายดีเด้อญาติพี่น้องป้องปลาสุขุสุคนเนาะ ตัวนี้ก็ลาบเป็ดอยู่ทงไห่ทงนาเด้อพี่น้องเด้อนี่ เลือด
โทรศัพท์ว่าได้ใส่กัน
เห็นเลือดแปลงเด้อพี่น้องเด้อนี่
เบอร์ ก็ได้นะ
เพิ่นมีซ่องของเพิ่นได้
มันมีซ่องเพิ่น
ตัวนี้กำลังกินข้าวเที่ยงทงไห่ทงนา น้องนี่เราให้ตัวที่จะภูมิจะหายจะหน้าเพิ่นเนาะ
เลยได้วิดีโอ คือเรื่อง
มันยังมา
ไปที่บ้านหนึ่งได้ ในจันแม็กได้เลยนี่นะของเราเนี่ยเบิ่งให้เราแน่
ของไผ
ของประเสริฐ
มันหยังล่ะ
วิดีโอเดี๋ยวนี้ก็เอาเห็ดแหละ
เออได้ละถ่ายละฮะถ่ายรถ
ถ่ายแล้วจันเซิร์นแล้วก็ถ่ายได้ รับเป็ดเอาไปถ่าย
ตอนนี้กำลังตักของกินต้มเป็ดผู้ใหญ่พี่น้อง อยู่ทงไห่ทงหน้ามื้อนี้ก็ได้มาหมัดข้าว มื้ออื่นก็จะได้ปั่นเนาะนี่
เหยียบปูอยู่ทางหลังเด้อ
ทางญาติพี่น้องปวงปลายทุกคนทุกคน กินข้าวน้ำกันหลายคนอย่างแซ่บอยู่ทงไห่ทงไห่ทงหน้าบรรยากาศดีงามเบิ่งแน่พี่น้อง รถเกี่ยวก็อยู่
รถเกี่ยวของมันปักรถเกี่ยว กินโรเดอร์นี่ค่ะละลาย
บรรยากาศธรรมชาติ
จะลาบแน่
อยู่โคกหนองห่างแป้หนองสะพังทงพี่แหละ
มันกินข้าว เบิ่งข่าวนี่ก็มัน อีแม่เฒ่ามาแยงแล้ววะ
นะกินข้าวกินน้ำด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ
ตักไปประสงค์กินลองเบิ่งโอ้ยน้องกูได้ประสงค์เขาว่าข้าวอ่อนนอนบ่ได้กินข้าวแกง
คือสุคนเนาะ เอาซองซาวเฮาเย็นดู
อ่อนอยู่เนาะ
หัวหน้าซองซาวเฮาเย็นดู
ของแย่มันอ่อน
มีหมักถั่วพร้อมโอ้สาลาบเท่าหมักถั่ว
อ่อนแล้วก็ห่อ แล้วประดูอ่างานแล้วว่าโอ้ยแล้วว่าประสงค์เป็นน้องก็ได้เนาะเลย
นี่เลือดแปลงเป็ดเด้อพี่น้องเด้อ
คักคักแท้ในบ้านเล่าเขานะกูจะเอามาให้เด้แล้วว่านะ
มีหมักถั่วดอกถั่วดินผักหอมรวม
โอ้ยสวยเดียว
มีลาบพร้อมเลย
มีแล้ว
บ่ละบ่มีแล้วว่าจะขอของกู
ใส่เลือดแหละบัวใส่เลือดอันนี้แจ่ว
แล้วว่า
ตับพี่น้องแจ่วตับเป็ด
150ต่อนะ
ของเฮาก็แล้วก็แห้งแล้ว
เอาก็แค่
เอาแล้วบ่เสนอแล้วบ่
เขาปลูกเขาเรียกแล้วว่าละ
จะจวดละ น้ำใสใจจริงเอาเนี่ยนาน เอาเข้าไปมาเข่าแล้วอย่าบอกมันนี่นะ
มาล่ำก้อนหมู่เลยได้นี่ได้
เอามาเย็นมาลองมึงดู
ขังได้เราเนี่ยนะ
เทื่อมัดเข่าไว้นะพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับจะให้เจ้าหน้าดีมีแห้งรักษาลูกหลานเด้อถึงเลข 6 ตัว
กินนี่ฮะ มาแม่เด็ก
ครับครับ
โอ้ยลำ
ข่าวเฮาน่ะมันอ่อนโพด
ครับครับครับ เอาเข้าไปจวดเลย
เอาออกเด้อ
เออเข้านานี่แหละเข้าข่าวนี่แหละ
เขาหน้าผู้นะวัน
หน้าจะได้กับเข้าข่าวอันเดียวนี่แหละ
เขาเดียวนะ
เอาไปนี่
เอาได้หน่อยจังหวะ จวดจัดจังหวะ
เก่าเนาะ มันบ่กี่เดียวไหนเนาะ
เอาหน้าเถอะ
ว่ามากินมาข้าวนะ
เด้อกินน้ำตาลแล้ว
เบิ่งปิ้งย่างพี่ <coughs> ตัวนี้ยังย่างอยู่
มาพอแล้ว
เอาก่อนเอาก่อนรถ เดี๋ยวจะพริกย่างให้ปิ้งย่างอยู่นี่นี่
จวดเจียดอ่ะนี่เพิ่นได้
จำหรือว่า
ลืมหมด
พี่นะ
ที่จะถามกินน้ำกันดีๆไม่ได้อยู่หลัง
ได้ยังได้เปรียบนะพ่อโอ้ยจานยากชื่อมาให้เลย
ซื้อมาให้จานเป็ดนะ
4 โล
220,000เป็ดตัวเดียวนะฮะ
เดี๋ยวมาแม่ถ่ายรูปอยู่หันบอกเลย
เอา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเอานะครับชมมาฟังก่อนจัก10 นาที บ่เอาหลายดอก
มันก็ถึงว่า
บรรยากาศธรรมชาติทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ
กระด้างเนาะ
วันนี้กินข้าวเที่ยงข้าวผมปลากินปลาผมปิ้ง
เพราะว่าไปกินอยู่พุ่นบ่ พาแกดาลี่บ่
บักอันนั้นก็กินอยู่รถมันบ่บัก
มาจ้ะ
เอา หำน้อยนะไปใส่ละ
มันไปใส่แล้วบัก
อย่าให้หำน้อยนี่มาเผานี่นั่งเผาย่าง ไปกินข้าวกันเสร็จแล้วนี่
มันก็บ่มักกินข้าวนะ มามากกว่า
แค่นี้เขามาแย่งมันอ่อนแล้วเขาเนาะ
กินข้าวนำกันเด้อไอ้หนุ่มไวไฟนั่น ไอ้ฮอนด้า กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มามามาไอ้หนุ่มไวไฟไอ้หนุ่มรถเกี่ยวนั่น ผู้อยู่บางโพนอยู่พี่น้องผู้ บางโพนนั่น เพิ่นบ่มักหมู่ <laughs> คนย่านหมู่
มาพักกันนะเนาะ
เจ้ากระเหยียบนี่ใช่
เอาจ้ะ
ไปได้มาแต่ใส่นี่
อยากกินน้ำเย็นแม่
โอ้ยอยากก็ไปตักกิโล
เอาช่วยไม่เตี้ย
เอาให้ เดี๋ยวไปหอมรวม พวกมีเราไทยกัน
กินน้ำเย็นแม่
นิ่มกันกวาดที่ดินผ่านความบ้าทาง
แม่อยากกินน้ำเย็น
โอ้
จ้า
ในรถ บัดนี้ว่าบริวารจะเอามาลงดิน ลงโดยให้เลิกไปตัวนั้น ดินนะ เอามาคูณใหม่ฮะ ฮึบ
ตอนนั้นก็ถ่ายแล้วมีให้เรา
เสียงว่าหัวมันแบบ
เอาว่ารถบ่เป็นหยัง
มันเป็นลายท่านเฮาดินลงไป
กินน้ำเย็น
กินได้ไหมลูกตักกินได้ไหม
บ่รถไถอยู่ไกลๆห่างกับบ่อ่านเลย
เออรถไทยก็อยู่ในห่าง
ตัวเองออกตัวเองเข้า
มันกินบดมันพอเช้าเออก็มันอยู่ใกล้ทางห้าวหันโอ้ย เอารถไทยน้อยมาเห็นแล้ว